สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนช่อง คนนำโชคหรือเซียนน้อยพารวยค่ะ ผู้เดียวกัน ค่ะ มื้อนี้ก็ ดึกพอสมควรแล้วเด้ค่ะ 3 ทุ่มกว่าๆ เซียนน้อยก็เพิ่งกลับ จากทงไฮ่ทงนาเนาะ เพราะว่ากลางเว็นนี่เซียนน้อยไปอยู่นาค่ะ บ่ได้อยู่ในบ้านค่ะ บัดนี้ ก็มี FC เพิ่นถามรายละเอียดของ หวยซองละพัน เพิ่นว่าส่วนมากนี่ จะออกชุดสามตัวบ่ หรือออกชุดสองตัว เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ คันออกสามตัวน่ะ เพิ่นก็จะได้เน้น เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็ขอร้องให้ เซียนน้อยนี่โทรไปถามคุณพ่อเพิ่นแหน่ ว่า ชุดสามตัวนี่ เป็นจั่งใดเนาะค่ะ ค่ะ เซียนน้อยก็ โทรไปถามคุณพ่อเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ รายละเอียด ก็คือ คุณพ่อเพิ่นบอกว่า ชุดสามตัวนะคะ ก็สิเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ บ่ได้เข้าตลอดเด้ค่ะ เข้าบ้างหลุดบ้าง เข้าโต๊ดบ้างจั่งซี้แหมค่ะ นั่นล่ะ ก็เพิ่นให้มาเฮาก็เอาติดไว้ แต่ว่าก็บ่ต้องไปลงทุนหลายดอก เนาะ เอาพอสมควร ค่ะ แต่ว่า ชุดสองตัว บนล่างนี่ สี่หางนี่ จักสิว่าจั่งใดดีเนาะค่ะ คุณพ่อบอกว่า บ่อยากคุย บ่อยากอัน นี่ดอกว่าซั่น เพราะว่าตั้งแต่คุณพ่อได้มานี่เนาะ เพิ่นบอกว่า ได้มาแรกๆ นั่นก็คือ เอามาซื้อ ตัวละ 20 บาทค่ะ ตัวละ 20 บาท ถืกเทิงบนเทิงล่าง ตะกี้คุณพ่อเพิ่นก็บ่ทันได้มีหยังเนาะ เพิ่นบ่ทันได้มีหยัง เพิ่นก็บ่กล้าลงทุนปานใด แล้วก็บ่เชื่อคนง่ายๆ เด้ค่ะ หั่นล่ะ เพิ่นก็งวดที่สองมาซื้อ ตัวละ 50 บาทค่ะ ก็ได้มาอีก ได้ทุนเพิ่มขึ้นมาอีก งวดที่สาม ก็ได้มาเรื่อยๆ ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นบ่ได้ลงทุนหลายเนาะ ก็คือว่าล่ะ ตอนนั้นยังบ่ทันได้มีเงินมีคำ เพิ่นก็เลยเอา พอได้ฟังได้ลุ้น พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาไปจั่งซี้ล่ะ หั่นล่ะ หลังจากนั้นมาเพิ่นก็ได้มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็จนว่ากระทั่ง งวดวังหันค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ได้ หลายเติบ จนว่าได้ซื้อที่ดิน 70 ไร่ค่ะ ห่วย บ่แม่นน้อยๆ เด้ค่ะ 70 ไร่เนาะ เป็นเงินก็สิหลายล้านอยู่ดิ70 ไร่พุ่นเนาะ บ้านก็มีแล้ว รถก็มีแล้ว ที่ดินก็ซื้อไว้แล้ว ซื้อหลายแล้วเนาะค่ะ ก็ ลองเอามาแบ่งปัน คิดถึงพญาติของเจ้าของตะกี้เนาะค่ะ ตั้งแต่บ่ทันได้มีอีหยังจักแนวพุ่นเนาะ นั่นล่ะเพิ่นคิดเห็นใจคนทุกข์คนยากคือกันว่าซั่น คุณพ่อได้มาเพิ่นก็เลยบอกว่า สิลองเอามาให้ FC เบิ่ง ไปเสี่ยงโชคลองเบิ่ง คันบ่อยากซื้อก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆจัก3 งวด4 งวดซะก่อนค่อยลงทุนก็ได้ว่าซั่นคุณพ่อว่า ค่ะ หือสิเอาไว้เสี่ยงไปจัก10 บาท20 บาทซะก่อนก็ได้ ซ่อมเบิ่งซะก่อนว่าซั่นต่อไปคุณพ่อว่า หั่นล่ะ เซียนน้อยก็ เลยว่า ขอบคุณคุณพ่อเพิ่นหลายๆที่อยากให้มาแบ่งปัน ส่วนตัวเลขกะ คุณพ่อเพิ่นบอกว่า บ่ผิดตั้งแต่งวดพ.ศ. 65ว่าซั่นค่ะ65ตอนนี้6 65 66 67เนาะ ก็สิประมาณ2 ปีกว่าเกือบ3 ปีแล้ว แต่คุณพ่อเพิ่นคอยเก็บมาเรื่อยๆเนาะได้มาก็เก็บมาเรื่อยๆก็จนกระทั่งทุกวันนี้เพิ่นก็มีอยู่มีกินค่ะ อันนี้คุณพ่อเพิ่นว่าเด้อบ่แม่นเซียนน้อยเด้อค่ะ เพิ่นให้มาบอกต่อค่ะเพิ่นให้มาบอกต่อ FC เซียนน้อยก็เลย ขอเป็น สะพาน บุญต่อให้อีกทอดหนึ่งเนาะ ส่วนตัวเลขเด้อค่ะส่วนตัวเลข DNA เก่าน่ะเซียนน้อยถามให้แล้ว เพิ่นบอกว่าพ่อบ่ได้จดไว้ดิว่าซั่น ก็ คือว่ามันถืกก็ถืกโลดเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นบ่ได้อันจดของเพิ่นไว้แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ส่งมาให้ค่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้คุณพ่อว่านะ เอาตามนั่นโลดเอางวดปัจจุบันไปเลยว่าซั่นเอางวดนี้ละว่าซั่น มีตัวใดแน่ก็ตามที่พ่อให้มาล่ะค่ะ ทุกคนก็คือสิเห็นกันแล้วเนาะตัวเลขก็ได้ คุณพ่อเพิ่นก็บอกว่า ให้กลับนำอยู่เด้อค่ะให้กลับอยู่ กลับเฉพาะตัวเน้นค่ะ คุณพ่อเน้นตัวใดก็ให้กลับตัวนั้นส่วนตัวอื่นๆ ก็มีอยู่ดีค่ะบ่แม่นว่าสิออกตรงๆอันนี้ลืมบอก FC เด้อค่ะ คุณพ่อเพิ่นบอกว่าบางครั้งก็ออกตัวกลับอยู่ว่าซั่น ก็สิมีนานๆที่เป็นบางครั้งล่ะค่ะ ออกตัวกลับเนาะ ส่วนตัวอันเพิ่นเน้นนะมักสิออกเพิ่นว่าจั่งซี้ส่วนมากจะออกไปทางตัวเน้น แต่ว่าก็อย่าลืมกลับนำแน่ว่าซั่นค่ะ เน้นบนสองหาง ล่างสองหาง คุณพ่อวาจั่งซี้ค่ะ เดี๋ยวอันผู้เขามาที่หลังที่รุ่นเนาะเพิ่นบ่ทันได้เห็นตัวเลข เดี๋ยวเสี้ยนหน่อยค่ะสิถ่ายตัวเลขให้ FC ผู้เพิ่นเข้ามาที่หลังเบิ่งนำค่ะ ก็คือคลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วดิ คลิปแรกเสี้ยนหน่อยก็เว้าไปแล้ว แต่ว่าหันมี FC เพิ่นอยากฮู้รายละเอียดก็คือชุดสามตัวนี่ มันแตกสุงวดบ่ว่าซั่นแล้วก็เพิ่นให้กลับพร้อมบ่นี่ล่ะค่ะ คุณพ่อเพิ่นให้กลับพร้อมเด้อค่ะ ให้กลับพร้อม เฉพาะตัวเน้นค่ะ เฉพาะตัวเน้น บนสองหลักหาง ล่างสองหาง ชุดสามตัวก็จะมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะ บางเที่ยก็เข้าตรงๆ บางเที่ยก็หลุด บางเที่ยก็เข้าโต๊ดจังซี่ล่ะค่ะเอาไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะ หวยซองละพัน งวดประจำวันที่ 16 พฤษภา 2567 ค่ะ บน 962 960 ค่ะนั่นละส่วนตัวตัดเพิ่นก็มี 60 62 70 72 ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นฟันให้แค่สองหางเท่านั้นค่ะ ส่วนมากจะออกตัวเน้นเด้อค่ะ ตัวเน้นแล้วก็ส่วนมากก็จะออกไปที่บน คืออันมักสิออกแตกที่บนหลายกว่าล่างว่าสั่นคุณพ่อว่านะงวดวังหันก็คือเข่าบนคือเก่าค่ะ ส่วนล่างก็มีร่วมกันสี่หางคือเก่าเนาะค่ะ ส่วนล่างก็มี28 98 08 78ค่ะ บางเทียก็ออกฮอดข้างบนข้างล่างจังซี่แหมค่ะ ค่ะ นี่แหละก็แนวทางของคุณพ่อ เพิ่นใจดีขนาดใด เพิ่นเป็นคนลงทุนเอง แล้วก็อยากเอามาฝาก FC อยากแบ่งปันว่าซั่นเถาะไป ทั้งๆที่เพิ่นก็ย้านเจ้าของตัวเลขเพิ่นฮู้แท้เดะ แต่ว่าในความรู้สึกของคุณพ่อเพิ่นเห็นใจคนทุกข์คนยากคือเพิ่นตั้งแต่กี้เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยอยากเอามาแบ่งปันให้เอฟซี ผู้ใดชอบทางนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นแค่แนวทางทั้งหมดทั้งมวลก็ได้ ก็ผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดชอบ ผู้ใดบ่มักก็ผ่าน คุณพ่อว่าจั่งซี้ หลักที่สำคัญก็คือ ให้เอาไปลองดู เบิ่งซะก่อน จักสามงวด ปกติแล้วคนเฮานี่เนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นว่าจั่งซี้ เบิ่งไป คันบ่เกินสามงวด คันบ่พอสามงวดนี่ ก็สิบ่เชื่อเด้ค่ะ บ่ค่อยเชื่อ บอกจั่งใดก็อย่า คนเฮานี่ มันบ่ค่อยสิเชื่อกันง่ายๆ ของแนวหมู่นี้เนาะ ก็เอาให้ปานใดก็บ่พากันเอาจั่งซี้แหมค่ะ ให้จั่งใดก็บ่เอา บ่เอา บ่แม่นของเชื่อง่ายๆ อันหมู่นี้ ก็สิว่าแต่ตั๋วกันต้มกันแม่นบ่ค่ะ นี่ล่ะ คุณพ่อก็เลยบอกว่า อย่าเพิ่งลงทุนก็ได้ ให้เอาไปแนมก่อน ว่าซั่น คันบ่เชื่อก็ได้ ก็ถ้าเบิ่งเนาะค่ะ ไม่เข้าบนก็เข้าล่าง ส่วนมากจะเข้าบนมากกว่า คุณพ่อเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นสิบ่ให้ลงทุนดอก เพิ่นซื้อมาแค่ถืกๆ แต่ว่าก็สู้ของอัน ก็สู้ได้กับของเพิ่นแพงๆ ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้ บางเจ้าเนาะ หวยซองนี่ซื้อมาซองละหมื่นก็มี คุณพ่อเพิ่นว่า ก็บ่ถืกก็มี อันนี้แค่ 1,000 บาท คุณพ่อสิเป็นผู้ลงทุนเองดอก มาแบ่งปันเอฟซี เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ เอา บาดนี้ก็ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เซียนน้อยแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องค่ะ บัดนี้ตัวเลขก็ได้แล้วเด้ค่ะ เวลาก็ได้แล้ว บัดนี้เซียนน้อยก็สิอำลาพาจาก ขอจบคลิปเท่านี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้ามื้ออื่นเด้อค่ะ จะเป็นชุดสามตัวแตกค่ะ ชุดสามตัวแตก ตัดหน้าตัดหลังเล่น งวดนี้เซียนน้อยมั่นใจว่าต้องแตกแน่ๆ ค่ะ ต้องแตกเป็นที่แน่นอน สิเอาทุนคืนทั้งกำไรเนาะค่ะ เอฟซี ว่าบ่ เอา คันจั่งซั่นกะ ถ้าพ้อกันกับเซียนน้อยมื้ออื่น จักสิเป็นเวลาใด อาจสิเป็น 2 ทุ่มก็ได้ สำหรับเลขชุดสามตัวแตกค่ะ เอา บอกไปบอกมาแฮงยาวบัดนี้ เอา เวลาก็มาไล่แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวเด้อค่ะ เอฟซี ค่ะ สวัสดีค่ะ